สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมครูโจ้นดำเนินรายการครับ วันนี้จะได้นำเรื่องราวของวันออกพรรษา หรือที่เรียกกันอย่างติดปากว่า วันปวารณา หรือวันมหาปวารณา ซึ่งก็เป็นวันที่ชาวพุทธนั้น ถือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ได้เสด็จ ออกจากการจำพรรษาจากสวงสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์ ซึ่งพระองค์ได้เสด็จไปโปรดพระมารดา แล้วก็ยังเป็นวันที่เปิดโอกาสให้กับพระภิกษุสงฆ์ ในระดับชั้นที่ได้จำพรรษาร่วมกันมาตลอดระยะเวลา3 เดือนนั้น สามารถที่จะออกจากวัดได้ สามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนและชี้ข้อบกพร่องซึ่งกันและกันได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องเป็นไปด้วยความเมตตาปราณี ปรารถนาดีต่อกัน บนพื้นฐานแห่งความเสมอภาค เพราะคำว่าปวารณานั้นก็แปลว่าอนุญาต หรือแปลว่ายอมให้ หลังจากการทำพิธีออกพรรษาแล้วนั้น พระภิกษุสามารถที่จะทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ตามปกติ และยังสามารถค้างแรมในสถานที่ต่างๆ ที่ไปแสดงพระธรรมเทศนา โดยที่ไม่ผิดพระพุทธบัญญัติใดๆ แม้นการปวารณาจะเป็นเรื่องของพระสงฆ์ด้วยกัน แต่ว่าการออกพรรษาก็เป็นวาระที่สำคัญ ที่ท่านพุทธศาสนิกชน จะได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญ โดยวันออกพรรษา คือวันแรม1 ค่ำเดือน 11 มีประเพณีทำบุญตักบาตร หรือที่เรียกกันว่าทำบุญตักบาตรเทโว หรือเรียกกันเต็มๆว่าตักบาตรเมโวโรหณะ สืบเนื่องจากความเชื่อ ตามตำนานที่ว่าวันนี้เป็นวันที่คล้ายกับวันที่พระพุทธองค์นั้นได้เสด็จลงมาจากเทวโลก หลังจากที่ได้เสด็จกลับจากการไปโปรดพุทธมารดาในสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์ บางวัดอาจจะจัดการทำพิธีทำบุญตักบาตรธรรมดา แต่หากแต่บางวัดนั้นก็จัดเป็นงานใหญ่โต เสร็จจากการทำบุญตักบาตร พุทธศาสนิกชนก็จะไปฟังธรรม แล้วก็รักษาศีลอุโบสถกัน เรื่องราวของการตักบาตรเทโวนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้เราก็ลองมารับฟังกันดูนะครับ สำหรับประเพณีการตักบาตรเทโว หรือว่าการตักบาตรเทโวโรหณะนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชน อยู่เป็นประจำณนครสาวัตถี จนมีประชาชนเป็นจำนวนมากนั้น หันมาเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้เหล่าเดรัจฉีนั้น ความเชื่อในเกี่ยวกับเดรัจฉีนั้นเสื่อมลง เดรัจฉีนั้นก็หมายถึงนักบวชประเภทหนึ่ง ซึ่งก็มีมาก่อนตั้งแต่พระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธองค์เป็นอย่างยิ่ง มีพุทธบัญญัติว่า หากเดรัจฉีจะมาขอบวชในพระพุทธศาสนานั้น ต้องมารับการฝึกเพื่อตรวจสอบว่ามีความเลื่อมใสที่แน่นอนเสียก่อน เรียกว่า ติฏฐิยปริยวาท ติฏฐิยปริวาส พวกเดรัจฉีก็เลยเดือดร้อนเนื่องจากเครื่องถวายสักการะนั้นก็น้อยลงไปตามกาล จึงคิดหาวิธีที่จะทำลายพระพุทธศาสนา โดยการกล่าวร้ายพระพุทธเจ้า สาวกของพระพุทธองค์ แต่หากว่าประชาชนทั้งหลายนั้น ก็ยังมีความเลื่อมใสและศรัทธาเหมือนดังที่เคยเป็น ในที่สุดแล้วเหล่าเดรัจฉีก็ได้ใช้อุบายทำลายพระพุทธศาสนา โดยการใช้พุทธบัญญัติที่ว่า พระพุทธเจ้านั้นไม่กล้าที่จะฝ่าฝืนข้อห้ามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้เอง จึงช่วยกันกระจายข่าวให้กับประชาชนได้ทราบว่า พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวก สิ้นท่าหมดอิทธิฤทธิ์ แล้วงดการแสดง ตรงข้ามกับเหล่าคณาจารย์เดียรถีซึ่งมีปาฏิหาริย์ อบรมมั่นคงเต็มที่ และมีความพร้อมที่จะแสดงให้เห็นได้ทุกเมื่อ ถ้าไม่เชื่อก็เชิญพระพุทธเจ้ามาแสดงปาฏิหาริย์แข่งกันก็ย่อมได้ เพื่อจะพิสูจน์ว่าใครจะเก่งกว่ากัน ด้านฝ่ายพระพุทธเจ้าและสาวกนั้นก็ได้มีทีท่าแสดงอาการเงียบเฉย ฝ่ายเดรัจฉีกล่าวร้ายหนักอีก พระพุทธเจ้าไม่มีความสามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ใดๆ ครั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบก็จึงคิดใคร่ครวญแล้วก็ตัดสินใจที่จะแสดงปาฏิหาริย์ ให้เหล่าเดรัจฉีนั้นได้ประจักษ์ในพระพุทธคุณของพระพุทธองค์ และเพื่อไม่ให้เป็นการมีใครมาย่ำยีเอาพระพุทธศาสนา โดยพระองค์ได้ประกาศว่าจะแสดงยมกปาฏิหาริย์ ขึ้นในวันขึ้น15ค่ำเดือน8ใต้ต้นมะม่วง เมื่อฝ่ายเดรัจฉีได้ทราบความดังนั้น ก็จึงแบ่งพวกให้ไปทำลายต้นมะม่วงทุกต้นในเมืองสาวัตถี อีกพวกก็ช่วยกันสร้างมณฑปเพื่อแสดงปาฏิหาริย์ของตน และประกาศให้กับประชาชน มาชมความล้มเหลวของพระพุทธองค์ ครั้นเมื่อถึงกำหนดก็เกิดพายุใหญ่ ทำให้มณฑปของเดรัจฉีนั้นพังสิ้น ส่วนพระพุทธเจ้าก็ยังมิได้แสดงปาฏิหาริย์แต่อย่างใด ในวันนั้นเอง คนเฝ้าพระราชอุทยานของพระเจ้าประเสนทิโกศล ชื่อว่านายคันทะได้ถวายมะม่วงผลหนึ่งแก่พระพุทธเจ้า เนื่องจากมีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าก็จึงสั่งให้พระอานนท์ นำมะม่วงไปทำน้ำปานะ แล้วก็มาถวายให้พระองค์ และได้เอาเม็ดมะม่วงนั้นวางลงไปบนพื้นดิน เมื่อพระพุทธองค์นั้นทรงฉันน้ำปานะเสร็จแล้ว ก็ทรงล้างพระหัตถ์โดยให้น้ำนั้นรดลงไปบนเมล็ดมะม่วง ทันใดนั้นเองก็เกิดปรากฏการณ์ เป็นที่น่าอัศจรรย์ นั่นก็คือมะม่วงก็ได้งอกเงยขึ้นมา และต้นใหญ่ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็แสดงปาฏิหาริย์ โดยเนรมิตเอาช่อไฟ ช่อน้ำเนรมิตบุคคลที่เหมือนพระองค์ทุกประการ ทรงแสดงธรรม จงกรม พระพุทธนิมิตนั้นให้แก่ประชาชนได้ประจักษ์แก่สายตา จึงเกิดความเลื่อมใสและศรัทธากันไปทั่ว ส่วนเดรัจฉีนั้น โดนประชาชนว่ากล่าวสาปแช่งกันจนย่อยยับกลับไป ในวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันเข้าพรรษา พระองค์ประกาศว่า จะไปจำพรรษาในสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์ เนื่องจากพระพุทธองค์ทรงต้องการที่จะไปเทศนา โปรดพระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นพุทธมารดาเพื่อเป็นการสนองคุณแสดงความกตัญญูกตเวที ดังนั้นพระองค์จึงได้เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพระพุทธมารดาในช่วงเข้าพรรษาเป็นเวลาถึง3 เดือน เมื่อถึงวันออกพรรษาพระพุทธองค์จึงเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์ทางประตูเมืองสังกัสสนคร เป็นการหยั่ง จากเทวโลก ก็คือเทโวโรหณะเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาในวันแรม1 ค่ำเดือน 11นั้น ประชาชนต่างก็พร้อมใจกัน มารับและ นำอาหารมาเพื่อที่จะทำบุญตักบาตรกันเป็นจำนวนมาก ฝ่ายประชาชนบางพวกนั้น อยู่ห่างไม่สามารถที่จะถวายอาหารใส่ลงไปในบาตรได้ จึงนำข้าวสาลีมาปั้นเป็นก้อน แล้วก็โยนใส่ลงไปในบาตร จนกลายมาเป็นประเพณีที่นิยม และถือว่าจะต้องทำข้าวต้มลูกโยน เพื่อไว้ใส่บาตรในวัน เทโวโรหณะ นี่ก็เลยเป็นต้นเหตุเป็นตำนานของข้าวต้มลูกโยน ทำมาจากข้าวเหนียวห่อด้วยใบตองมะพร้าว ให้หางมันยาวๆ แล้วก็ได้โยนเข้า ใส่ลงไปในบาตรเป็นประเพณีการตักบาตรเทโว อีกประการหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของการออกพรรษานั้น นอกจากจะเป็นการที่พระพุทธองค์ได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่พระพุทธองค์นั้น ทรง ไปเทศนาสั่งสอนพระมารดาในสวรรค์แล้ว เมื่อเสด็จกลับลงมาแล้วก็ยังเปิดโลกทั้งสาม ก็คือ มนุษย์สวรรค์ แล้วก็นรก ทำให้ทั้งสามโลกนั้นสามารถที่จะมองเห็นกันได้ จึงถือว่าในวันออกพรรษานี้เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงเปิดโลกอีกด้วย เป็นวันที่ทำให้ประชาชนทั้งหลาย มีความเลื่อมใสศรัทธา ในวันนี้ก็จึงเกิดกิจกรรม ที่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ สำหรับกิจกรรมท่านทั้งหลายที่ควรจะทำในวันออกพรรษา ก็จะได้แก่การทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้ว การไปวัดเพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนาที่วัด ร่วมกิจกรรมการตักบาตรเทโว ซึ่งจะจัดขึ้นในวันแรม1ค่ำเดือน11นิยมปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาด ประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและสถานที่ราชการ แล้วก็ธงธรรมจักรตามวัดและสถานที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา สำหรับประเพณีอันเกี่ยวข้องกับวันออกพรรษานั้น ก็มีประเพณีที่สำคัญที่นิยมทำกันในช่วงเทศกาลออกพรรษา นั่นคือการตักบาตรเทโว โดยเป็นวัน แรม1ค่ำเดือน11คือวันหลังจากที่ออกพรรษาแล้ว1วัน ประเพณีการทอดกฐินก็เริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12กำหนดระยะเวลา1เดือน นับตั้งแต่วันออกพรรษา ประเพณีการทอดผ้าป่า อันนี้ไม่ได้จำกัดการไว้ และอีกประเพณีหนึ่งที่นิยมกันเป็นอย่างมาก คือการฟังเทศมหาชาติ หรือเทศมหาชาติ เทศมหาชาตินั้นก็ทนิยมทำกันในวันขึ้น8ค่ำหรือวันแรม8ค่ำกลางเดือน12สำหรับในบางท้องที่หรือบางท้องถิ่นนั้นอาจนิยมทำกันในเดือน5ต่อเดือน6หรือในเดือน10ก็ได้ สำหรับประเพณี เทศมหาชาติการทอดกฐินนั้น หลังจากการออกพรรษาไปแล้ว1 เดือนก็จะมีประเพณีการเทศมหาชาติที่เราท่านพุทธศาสนิกชน จะร่วมกันทอดกฐิน โดยประเพณีเทศมหาชาติได้มีการสืบเนื่องมากันตั้งแต่ในสมัยโบราณและถือว่าการได้ฟังเทศมหาชาติจนจบนั้น จะได้รับผลบุญผลกุศลเป็นอันมากอีกด้วย นอกจากนี้แล้วภายใน1 เดือนหลังการออกพรรษายังมีประเพณีการทอดกฐินการทอดผ้าป่า ที่มีกันมาตั้งแต่ในสมัยครั้นพุทธกาล พิธีการทอดกฐินคือการสร้างความสามัคคีระหว่างคณะสงฆ์ โดยการอนุเคราะห์ภิกษุที่มีจีวรชำรุด สำหรับคำว่ากฐินนั้นเป็นชื่อที่เรียกไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ รับผ้าเหล่านั้นมาห่มได้ หลังจากการจำพรรษาเป็นเวลาครบ3 เดือนแล้ว โดยมีเรื่องเล่าอยู่ว่าในครั้นสมัยพุทธกาล มีภิกษุจำนวน30 รูปที่มีความต้องการจะเฝ้าพระพุทธองค์ แต่ด้วยความที่อยู่ห่างไกลจึงจำต้องเข้าพรรษาก่อน ที่จะเดินทางไปถึง และหลังจากออกพรรษาเหล่าภิกษุก็ได้เดินทางต่อ ซึ่งก็ต้องเดินผ่านร้อนผ่านหนาว เดินไปตลอดทาง ทำให้เมื่อเดินทางถึงสถานที่ที่พระพุทธองค์นั้นประทับอยู่ จีวรที่ห่มเหล่าภิกษุเหล่านั้นทั้งขาดทั้งเปื้อน เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงเห็นก็จึงประทานผ้ากฐินให้แก่ภิกษุทั้ง30 รูป โดยประเพณี เหล่านี้วัดที่จะสามารถรับกฐินได้นั้น ต้องมีภิกษุที่จำพรรษาโดยไม่ขาดพรรษาเลย ไม่ต่ำกว่า5 รูป และแต่ละวัดนั้นสามารถที่จะรับกฐินได้เพียงปีละ1 ครั้งเท่านั้น การทอดกฐินเป็นกาลทานตามพระวินัยบัญญัติที่กำหนดเอาไว้ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11ไปจนถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาและเลื่อมใส ใครจะทอดกฐิน ก็ให้ทอดได้ในระหว่างระยะเวลานี้เท่านั้น การทอดก่อนหรือทอดหลังกำหนดนี้จะไม่ถือเป็นการทอดกฐิน ส่วนการทอดผ้าป่าคือการอุทิศผ้าจีวรโดยไม่เจาะจงให้กับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ผ้าป่าหรือว่าผ้าบังสกุลจีวร ที่ในสมัยก่อนพระสงฆ์สามารถห่มผ้าบังสกุลได้เท่านั้น ทำให้การหาผ้ามาเพื่อที่จะทำจีวรนั้น มีความยากเย็นลำบาก ก็จะต้องไปหาเศษผ้าที่เขาทิ้งหรือผ้าเก่าตามกองขยะหรือว่าการ ที่จะไปเอาผ้าจากเศษที่เขานั้นห่อศพเอาไว้ นำมาทำจีวร แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดพิธีการทอดผ้าป่าเพื่อที่จะได้นำผ้านั้นมาใช้ ในการห่มเป็นจีวรต่อไป สำหรับวันนี้ หากครูโจ้นนั้นได้ผิดพลาดไปแต่ประการใดครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คง คิดว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายจะได้รับความรู้ความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่มากก็น้อย แล้วก็หวังว่าท่านทั้งหลายก็จะไปทำตามประเพณีการออกพรรษา เป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะได้สร้างบุญสร้างกุศลใหญ่กัน ในประเพณีวันออกพรรษา และหากใครนั้น ไม่สามารถที่จะออกไปทำบุญที่ใดได้ ก็ให้ท่านนั้นจงตั้งจิตตั้งใจ อาราธนาธรรมเข้าสู่ตน จะอยู่ที่ไหนร่างกายนี่แหละ ร่างกายของเราเป็นกองธรรมทั้งสิ้น ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจที่จะรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา แม้นอยู่บ้านอยู่ที่ใดก็สามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศล จากตัวจากจิตใจของท่านเองได้ สำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ครูโจ้นไปแล้วนะครับสวัสดีครับ